ขอนอบน้อมแด่พระตนตรัยซึ่งเป็นสิ่งควรเคารพบ,บูชาสูงสุดกว่าสิ่งทั้งหลายขอเจริญสุขท่านผู้ฟังรายการธรรมะจากวัดเทประทานผรกอกลับมาพบสาธุชนคนดีอีก,กว่าละหนึ่งคุณชาดกในวันนี้อาจจะได้ว่าด้วยเรื่องของมิตรธรรมดังคาถาที่ท่านกล่าวไว้ในคาถาที่หนึ่งอย่างนี้ว่า ผู้เป็นใหญ่ย่อมขับไล่ผู้น้อยได้ตามความต้องการของตนนี่เป็นธรรมดาของผู้มีกำลังนางมรคีผู้มีฟันคมแหลมของท่านได้คุกคามบุตรและภริยาของเราขอท่านจงทราบเถิดภัยเกิดแต่ที่พึ่งแล้วในคาถาที่สองกล่าวว่าถ้าผู้ใดเป็นมิตรแม้จะมีกำลังน้อย ตั้งอยู่ในมิตรธรรมผู้นั้นชื่อว่าเป็นญาติเป็นเผ่าพันธุ์เป็นมิตรและเป็นสหายของเราแนะนำามาครีท่านอย่าดูมิ่นสหายของเราอีกนะเพราะว่าสุนัขกิ่งจอกตัวนี้ให้ชีวิตเราไว้เรื่องราวในคุณชาดกจะเป็นอย่างไรขอเชิญท่านสาธุชนทั้งหลายได้สดับรับฟังต่อไป พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ณนะพระเชตวันมหาวิหารรงปารพะะอนนเทระได้พาสาดกพันผืนตัดพระธรรมเทศนานี้มีคำเริ่มต้นว่าเกนากามมังปนาเมติดังนี้เรื่องพระเทระบอกธรรมภายในพระราชวังของพระเจ้าเปรเนที่โกศล มาแล้วในมหาสาระชาดกในตอนหลังพระเทละเมื่อบอกทำอยู่ภายในพระราชวังของพระราชาได้มีผู้นำผ้าสาดก 1, พันผืนราคาผืนละพันมาถวายแด่พระราชาพระราชาได้พระราชาทานผ้าสาดกห้าร้อยผืนแก่พระเทวีทั้งหลายห้าร้อยนางด้วยกัน ทุกๆนางเก็บผ้าสาดกเหล่านั้นไว้เพราะเป็นของที่มีราคานาะผืนหนึ่งราคาพนะันราคาพันนี่ถ้าเทียบนะกับเงินของเราทั้งหลายก็บอกว่าสี่พันสี่พันเนี่ยเราก็นึกว่าไม่มากใช่ไหมแต่เราพูดสมัยเล่านะแต่ท่านผู้ฟงังนะ บอกว่าบาทหนึ่งของเขาในเวลานั้นนะในเวลาที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประชนอยู่นะบาทหนึ่งเนี่ยสามารถซื้อทองได้ยี่สิบเมล็ดข้าวเปลือกถ้าคิดเป็นน้ำหนักทองก็ยี่สิบหกสตังค์ท่านผู้ฟังยี่สิบหกสตังค์ก็สลึงกว่าวาถ้เราพูดกันแบบภาษาของเราสมัยปัจจุบันนี้ ทองเสลึงกว,กว่าราคาหนึ่งบาทน <g ülme> <c oughs> <g ülme> ะเพราะว่าถ้าหากว่าทองราคาหนึ่งบาทเออขออภัยทองหนักหนึ่งบาทก็ราคาแค่สามสลึงกว่า,วานี้เองไม่มากเลยใช่ไหมล่ะท่านผู้ฟังโอ้ยขออภัยแหมนี่ เออแคนจัดรายการจะง่วงนอนหรือไงผิดผิดถูกถูกเอาใหม่เอาใหม่ห,หนึ่งบาทเนี่ยซื้อทองได้ยี่สิบเม็ดเขมเาเปลือกเป็นน้ำหนักยี่สบกสตางค์ถ้าสี่บาทนะก็ซื้อทองได้หนึ่งน้ำหนักทองหนึ่งบาทเอา,อางี้ก็แล้วกันอ่ามัไม่ถึงสบาทดีละสบาท ก,กว่าซื้อทองหนักได้บาทหนึ่งแต่เดี๋วนี้ของเราทองหนักหนึ่งบาทเราใช้เงินเท่าไหร่ละสามหมื่นกว่าดูมันจะสี่หมื่นแล้วเรื่องไงเนี่ย,ยวันนี้เนี่ยดูสิว่ามันต่างกันขนาดไหนเนี่ยไม่เพราะฉะนั้นเนี่ยผ้าราคาหนึ่งพันเท่ากับสี่พันะหนึ่งพันกับหัะ เท่ากับสี่พันบาทเนี่ยถ้าคิดเทียบปัจจุบันเนี่ยจะเป็นเงินเท่าไหร่ท่านผู้ฟังนะแตเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปนึกว่าผ้านี้เป็นของไม่ดีนะนะเป็นของที่เขานำมามอบให้แก่พระราชาเนี่ยการที่จะมอบให้แก่พระราชาเนี่ยแม่ต้องคลัดกองอย่างดีใช่ไหมล่ะเพราะพระราชาเมื่อประสบ กับความชอบพอก็จะประทานยศประทานสมบัติให้แต่ถ้าทรงกริ้วขึ้นมาแม้แต่หัวเราหัวบิดาปู่ย่าตายายหัวลูกหัวหลานหมดละเจ็ดโชคตป้านชีวิตได้หมดเลยพระราชาพระราชาผู้ปกครองเนเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่จะถวายท่านก็คงจะถวายอย่างดีแหละท่านก็มอบให้กับพระเทวีของท่านนะแต่ว่าพระเทวีของท่านเนี่ยถวายพระอนุทระองค์ละผืนหมดทุกองเลยท่านว่าผ้าห้าร้อยสำรับห้าห้าร้อยผืนนั้นพระเทวีของพระเจ้าโกศลถวายแด่พระอานนทล้ว ในวันรุ่งขึ้นพน,นางเทวีเหล่านั้นได้หมผ้าสาดกเก่าๆไปเฝ้าปณิบัติพระราชาในตอนเช้าพระราชาก็จะถามว่าเราให้ผ้าสาดกราคาพันแก่พวกเจ้าเพราะเหตุไรเจ้าจึงไม่ห่มผ้าเหล่านั้นมาขอเดชะฝ่าละอองธุรีพระบาท พวกหม่อมชั้นได้ถวายผ้าเหล่านั้นแก่พระเถระสิแล้วเพคะพระนรเทระรับไว้ทั้งหมดเลยหรือรับไว้หมดเลยเพคะพระราชาก็ทรงกริ้วพระเถระว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงอนุญาตจีวรเพียงสามผืนพระอานทน์เห็งจะทำการขาผ้าท่านจึงรับผ้าไว้มากมายนะัก ตัไวไอ้พระกยาหารเช้าเสร็จแล้วจึงเสด็จไปพรอวิหารนะนีพระราชาโกรธแล้วนะท่านผู้ฟังโกรธแล้วเวลาโกรธเนี่ย <c oughs> ชิดมันเป็นยังไงล่ะเป็นโทจะอจินะโกรธพระเทรละโกรธนี่เป็นของใครล่ะก็เป็นของพระราชาสิไม่ได้เป็นของพระเทรละหรอกพระเทรละแต่ก็รับผ้ามาแต่ในใจของท่านนคิดว่าอย่างไรเนี่ย เดี๋ยวท่านจะมีขยายเรื่องต่อไปแต่ว่าที่รูู้นะท่านผู้ฟังปร,ราชาเสียทีเสียท่าอากุศลเจตสิกเสรยจแล้วนะน่ะคือโทสะเจตสิกมันเข้าสัมพยุตกับจิตแล้วทำให้จิตดวงนี้ทะเรียกว่าโลภมูลจิตเขาขออภยัยท่านเอาอีกแล้วอาตมาโทสะมูลจิตนะคือมีความโกรธน่นแหละ เป็นมูลพระราชาโกรธพระเถระก็ไปต่้เช้าเลยท่านผู้ฟังตั้งแต่เมื่อวานนี้แหละได้ทราบข่าวกลิ่วเสด็จมาหาพระสัมมาสัมพุทธจเจ้าเสด็จไปยังที่อยู่ของพระเถระทรงนงมัสการพระเถระ แล้วก็ประทาบนั่งตรัสถามว่าพระคุณเจ้าพวกหญิงในเรือนของกาพเจ้าฟังธรรมหรือเรียนธรรมในสำนักของท่านอยู่หรือยังฟังธรรมหรือเรียนธรรมอยู่พวกหญิงเหล่านั้นเรียนสิ่งที่ควรเรียนฟังสิ่งที่ควรฟังถวายบัพรรมหาบพิตพวกเธอฟังเท่านั้นหรือถวายผ้านุ่งผ้าห่มแก่พระคุณเจ้าด้วย ขอถวายพระพรวันนี้ผู้หญิงเหล่านั้นได้ถวายผ้าสาดกราคาพันประมาณห้ารผืนแล้วพระกุณเจ้ารับไว้หรือขอถวายพระพรอาตามารับไว้พระคุณเจ้าศาสดาทรงอนุญาตผ้าวไว้เพียงสามผืนเท่านั้นไม่ใช่หรือขอถวายพระพรถูกแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงอนุญาตจีวรสำผืนเท่านั้นแก่พิสุรูปหนึ่งโดยหลักการสำหรับใช้แต่ไม่ได้ทรงห้ามการรับเพราะฉะนั้นอาตมารับผ้านั้นไว้ก็เพื่อถวายแก่พิสุผู้มีจีวรเก่ารูปอื่นๆก็พิสุเหล่านั้นได้ผ้าไปจากพระคุณเจ้าแล้วจะทําอะไรกับผ้าผืนเก่าขอถวายพระพร จะทำจีวรเก่าเป็นผ้าห่มพระคุณเจ้าและผ้าห่มเก่าล่ะจะทำเป็นอะไรขอถวายพระพรจะทำเป็นผ้านุ่งพระคุณเจ้าและผ้านุ่งเก่าเล่าจะทำเป็นอะไรขอถวายพระพรจะทำเป็นผ้าปูนอนพระคุณเจ้า ้าปูนอนพื้นเก่าเล่าจะทำเป็นอะไรขอถวายพระพรจะทำเป็นผ้าปูพื้นแหมนี่ผู้เล่าพยายามจะเล่าวเวลาที่โกรธก็ใช้เสียงรุนแรงหน่อยอันนี้พอได้ฟังไปฟังไปความโกรธมันคลายแล้วตอนนี้ท่านผู้ฟังโทสะมันคลายลงคลายลงเลยผู้เล่าก็เลยทำเสียงอ่อนๆเสียงอ่อยๆลงมาหน่อยนะท่านผู้ฟังนะ นี่ขอถาวายพระพรและผ้าที่ปูพื้นเก่าเนี่ยอผิดอีแล้วเนี่ยท่านผู้ฟังพระคุณเจ้าผ้าปูพื้นเก่าเล่าจะทําอะไรขอถาวายพระพรจะทําเป็นผ้าเช็ดเท้าพระคุณเจ้าก็ผ้าเช็ดเท้าพื้นเก่าเล่าจะทําเป็นอะไรขอถาวายพระพร ธรรมดาของที่ถวายด้วยศรัทธาจะทำให้เสียหายไปนั้นไม่เป็นการควรเพราะฉะนั้นพิสุทั้์ทลายจะสับผ้าเช็ดเท้าพื้นเก่าผสมกับดินเหนียวฉาบทาที่เสนาสนะพระกุณเจ้าของที่ถวายท่านแล้วย่อมไม่ได้ความเสียหายโดยที่สุดแม้กระทั่งผ้าเช็ดเท้าหรืออถวายพระพรถูกแล้ว แม้ผ้าที่ถวายอาตมาก็ไม่ได้สูญหายย่อมเป็นของใช้สอยทางนั้นปราชาทรงชื่นชมสมนดจริงนักรับสั่งให้จ่ายผ้าอีกห้าร้อยผืนที่เก็บไว้ในพระตำหนักมาถวายแด่พระเถระคันทรงฟ,งฟังอนุโมทนาแล้วจึงทรงนมัสการพระเถระกระทำประทักษิณแล้วก็เสด็จกลับ พระเทระได้ถวายผ้าสาดกห้า้อยผืนที่ได้มาครั้งแรกแก่พิษสุผู้มีจีวรเก่าอันหนึ่งพระเทระมีสัตวิวิหาริกอยู่ประมาณห้ารอบรรดาท่านเหล่านั้นพิษสุหนุ่มรูปหนึ่งมีอุปการะแก่พระเถระมากเช่นกวาดบริเวณสถานที่เข้าไปตั้งน้ำใช้น้ำชั้นถวายไม้สีฟันน้ำล้างหน้าและที่ น้ำสงชำระล้างวัจกูดีจัดเลือนไฟและเสสนาสนะนวดมือนวดเท้านวดหลังเป็นต้นระเถละได้ถวายผ้าห้าร้อยผืนที่ได้ข้างหลังทั้งหมดแก่พิสุหนุ่มรูปนั้นด้วยเห็นเหมาะสมว่าพิสุหนุ่มรูปนี้เป็นผู้เป็นผู้มีอการะมากแม้พิสุรูปนั้นก็ได้แบ่งผ้าเหล่านั้นทั้งหมด ถวายแก่พิสุผู้ร่วมพระอุบายะของตนพิสุทั้งหลายผู้ได้ภาษาดกเหล่านั้นทั้งสิ้นก็ตัดยอมแล้วนุ่งและห่มผ้ากาสายะอันมีสีดุดดอกกันนิกาพากันเข้าไปฝ้อพระาศาสดานั่งณส่วนข้างหนึ่งแล้วกราบทูลอย่างนี้ว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระอริยาสาวกชั้นะโสดาบันยังมีการให้เห็นกายหน้ากันอยู่หรือพระผู้มีพระภาคยาก็ตรัสว่าดูก่อนพิสูจน์ทั้งหลายรอริยาสาวกให้เพราะเห็นแก่หน้านั้นไม่มีพิสูจน์ทั้งหลายก็กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระเทรลผู้เป็นธรรมพันดาคาริกะคือผู้ เป็นเหมือนคลังแห่งธรรมี่นี่เป็นคำสรรเสริญท่านผู้ฟังคำสรรเสริญท่านพระอนุเทละเนี่ยนะพระเทระท่านสรรเสริญว่าเป็นนะธรรมพันดาคาริกะเป็นเหมือนขุนคลังของพระธรรมคำสอสนของพระพุทธเจ้าเพราะว่าพระอนุเทละนี่ได้ฟังธรรม จากพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้าโดยตรงเนี่ยแปดหมื่นสองพันพระธมขันธ์นะท่านผู้ฟังได้ฟังจากพระเทระมหาเทระอีกสองพันพระธมขันธ์รวมเป็นแปดหมื่นสี่พันพระธมขันธ์นะก็เรียกว่าเป็นเหมือนกับคุณนคลังที่เก็บรักษาคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเอาไว้ให้ท่านผู้ฟังอตาตมาขอแวะท่านนิดหนึ่งว่า ในปัจจุบันนี้ก็จะเริ่มอีกแล้วเริ่มว่าพระสวดมนต์สวดพรเนี่ยมันไม่ได้ประโยชน์อะไรเราต้องนั่งกรรมฐานสิการสวดมนต์สวดพรมันก็เป็นการเจริญภาวนาชนิดหนึ่งแล้วก็เป็นการรักษาคําสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเอาไว้ด้วยในส่วนของที่เป็นปริยัติเป็นคําสั่งสอนนี้ ในการสาธยายมนนี้ก็เป็นการเผยแผ่พระธรรมคำสั่งสอนด้วยเช่นเวลาที่พระท่านยกรัตนสูตรก็ดีมงคลลสูตรก็ดีเทวดาเนี่ยในเมือนจัก,กรวาลเนี่ยนะท่านผู้ฟังสามารถจะบรรลุคุณธรรมชันภริยะบุคคลจากที่ได้ยินเสียงสัตยายคำสั่งสอนของพระ,พ,ระพุทธเจ้านี้ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยท่านผู้ฟังไม่ว่าจะเป็นนะกรณียเมเตศสูตรก็ดีโมรปริทก็ดีนะขันธปริทก็ดีนะเรื่องเรื่องประริตต่างๆเนี่ยมงคลละสูตรก็ดีรัตนสูตรก็ดีเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพระพิธรรมหรือส่วนของพระวินัยก็ตามเนี่ยท่านผู้ฟัง ที่เรารวมๆเรียกว่าพระใจปิดกเนี่ยเวลาพระเจ้าพระสงฆ์ท่านศาธยายด้วยใจอันเป็นกุศลนะไม่ใช่ขอไผ่สวดทะลึ่งตึงต่งไมไ่ไม่ได้เป็นกุศลนะสวดเล่นสวดอะไรกันอย่างนี้ไม่ใช่อย่างนี้นะที่ศาท่านศาธยายด้วยมหากุศลจิตเนี่ยอนุภาพแห่งพระปริษตเหล่านี้ไปถึงแสนจัก,กรวาลน,นะท่านผู้ฟัง เี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยในการรักษาพระศาสนาท่านก็รักษากันมาอย่างเนี้สังขยาณาก็จัดเป็นชุดอันนี้จำสูตรนี้จาสูตรนี้จาสูตรนี้เอาไว้อ่าก็รักษามาจดจานจารึกมานี่เมื่อจดจานจารึกแล้วเราที่เกิดมาในรุ่นนี้ก็ไม่ได้รู้ไม่ได้อะไรเลยว่าท่านจดจานจารึกเรื่องอะไรไว้บ้าง มีความหมายว่าอย่างไรพอเราะระบวชเข้ามาก็มานั่งหลับตาใะอุปชาสอนอยังไงอสอนถูกก็เป็นเรื่องดีใช่ไหมแล้วเดี๋ยวนี้ท่านบูฟังก็ดูสิจังหวัดกำแพงเพชรเนี่ยสอนกรรมฐานอย่างไรล่ะนะก็มีสำนักที่สอนกรรมฐานผิดผิดถูกๆกอะไรก็ไม่รู้ทั้งนั้นนะในเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราได้ศาสยายได้ศึกษานะก็เป็นเรื่องดีนะท่านผู้ฟงังเป็นเรื่องดีก็ขอให้เราเห็นถึงกุศลอันนี้ที่จะเกิดขึ้นที่พระองค์ทรงตรัสว่านะผู้ให้ทำเป็นทานชนะการให้ทั้งปวงเนี่ยนะผู้ที่จัดให้แสดงทมก็ดีผู้แสดงก็ดีผู้สดับก็ดีย่อมมีพระอนิสงส์ใหญ่นะท่านผู้ฟงัง เอาแล้วเรากลับเข้าเรื่องดีกว่านะครับเพราะว่าตอนนี้ประส,สงค์นี่จับกลุ่มคุมกระบวนกันแล้วท่านผู้ฟังจับกลุ่มคุมกระบวนอะไรกันเรายกเรื่องขึ้นถามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าพระอริยะบุคคลนี่ยังมีการลำเอียงกันอยู่หรือเพราะว่าอะไรเพราะว่าพระอาน์เถละได้ผ้ามาอีกห้าร้อยผืน ให้แก่พิสุหนุ่มรูปเดียวเองแต่ว่าพระพิสุหนุ่มรูปนี้เนี่ยเมื่อได้ผ้ามาห้าร้อยผืนแล้วท่านก็ไม่ได้เก็บเอาไว้เป็นส่วนตัวของท่านองค์เดียวนะท่านก็นำไปแจกพิสุที่ร่วมอุป,ปชาของท่านอีกห้าร้อยองกัน,นก็แจกได้อลพลื่นื่นื้นื่นนนได้ครบทุกองค์เลยเนี่ยท่านผู้ฟังแต่เหตุไน พระท่านจึงบอกว่านี่ลาเอียงเดี๋ยวเราลองฟังดูเรื่องราวต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรนะพระศาสดาจะทรงตรัสว่าอย่างไรพิสุนุ่มรูปนั้นแ,แบ่งผ้าของตนให้แก่พวกข้าพระอ,องค์พระศาสดาก็ตรัสว่าดูก่อนพิสุทั้งหลายอานนท์มีได้ให้แก่พิสุเพราะเห็นแก่หน้าเท่านั้นแม่ตอนนี้แมวก็กำลังจีบกัน ข้างกุฏิของอาตมาที่เองส่งเสียงกีบกันเดี๋ยวหยุดก่อนเอาละเบาเสียงลงแล้วนะก็เรื่องราวต่อไปก็ว่าพระอานน์นั้นไม่ได้เห็นแก่หน้าหรอกแต่ว่าพิสุหนุ่มรูปนั้นมีอุปการะแก่เธอมากเพราะฉะนั้นเธอคิดเห็นด้วยอำนาจอุปการะของผู้รู้อุปการะ ที่ทำแก่ตนขึ้นชื่อว่าผู้มีอุปการะเราก็ควรทำอุปการะตอบด้วยอำนาจคุณและอำนาจการกระทำอันเหมาะสมจึงได้ให้ด้วยความกระตันอยู่กระตะเวทีด้วยประการชนี้อันที่จริงบัณฑิตแต่ก่อนก็ยังทำอุปการะตอบแก่ผู้มีอุปการะแก่ตนเหมือนกันเมื่อพิสุ์เรานั้นทูลอารัธนาจึงทรง นำเรื่องในอดีตมาตัดว่าในอดีตการเมื่อพระเจ้าพรมทัตสวรราชสมบัติอยู่ในกรุงพระณสีพระโพธิสัตว์สวยพระชาติเป็นราชสีอาศัยอยู่ในถ้ำเขาว่าหนึ่งราชสีนั้นออกจากถ้ายืนอยู่บนชอดเขาบองดูเชิงเขาได้มีสะใหญ่ล้อมรอบเชิงเขานั้นในที่ดอนแห่งหนึ่งของสะนั้น มีหญ้าเขียวอ่อนเกิดขึ้นบนหลังเปลือกตมอันแหง้งจำพวกเนื้อเล็กๆเ,เป็นต้นวักระตายแมวสุนัขก,กิ่งจอกเที่ยวและเล็มหญ้าเหล่านั้นบนหลังเปลือกตมแหง้งแม้ในวันนั้นเนื้อตัวหนึ่งก็เที่ยวและเล็มหญ้านั้นราชสีคิดว่าจะจับเนื้อนั้นกินเสียจึงกระโดดลงจากยอดเขา วิ่งไปด้วยกําลังของราชศีเนื้อกลัวความตายส่งเสียงร้องหนีไปราชศีไม่สามารถย้างความเร็วเอาไว้ได้จึงตกจมลงไปเหนือเปลือกตมแห้งไม่สามารถจะขึ้นได้ได้ยืนปักเท้าทั้งสี่เหมือนเสาอดอาหารอยู่ที่นั้นเจ็ดวันแล้วนะเพราะน้ำหนักตัวเนี่ยมาก ราชสีก็ใหญ่นะเพราะว่านี่เป็นยากืนนะมันอยู่บนเปลือกต้มมันได้อยู่บนเกราะมันได้อยู่บนอะไรในลำดับนั้นสุนักกิ่งจอกตัวหนึ่งเที่ยวหาอาหารกันเห็นราชสีนั้นจึงหนีไปด้วยความกลัวราชสีเห็นสุนักกิ่งจอกจึงร้องเรียกแล้วพูดว่าพ่อมหาจำเริญสุนักกิ่งจอกเจ้าอย่างนี้เลยเขาพเจ้าติดลม ช่วยข้าพเจ้าโดยเถิดสุนัขกิ่งจอกจึงวิ่งเข้าไปหาราชศหีแลวพูดว่าข้าพเจ้าจะช่วยยกเท้าขึ้นแต่เมื่อข้าพเจ้ายกท่านขึ้นมาแล้วข้าพเจ้าเกรงว่าท่านจะกินข้าพเจ้าเสียนะสซีราชีหีก็พูดว่าอย่ากลัวเลยข้าพเจ้าไม่กินท่านดอกแต่ข้าพเจ้าจักสนองคุณท่านท่านจงหาทางยกข้าพเจ้าขึ้นเถิด สุนัขก,กิ้งจอกจึงรับคำปฏิญญาของราชสีแล้วจึงตะกุยเลนรอบเท้าทั้งสี่ขุดเป็นลำรางในสี่ตอนของเท้าทั้งสี่แล้วทำให้น้ำไหลเข้าไปน้ำไหลเข้าไปทำให้เลนอ่อนขณะนั้นสุนัขก,กิ้งจอกจึงเข้าไปในระหว่างท้องของราชสีร้องบอกว่าพยายามเถิดนาย เอาศีรษะดุนทองราชสีออกกำลังโดดขึ้นจากลมวิ่งไปยืนอยู่บนบกราชสีพักอยู่ครู่หนึ่งจึงลงไปสู่สระน้ำอาบน้ำชำระโคนตมหายเหนื่อยแล้วจึงได้ฆ่าควายในตัวหนึ่งจึงเอาเขี้ยวนฉีกเนื้อวางไว้ข้างหน้าสุนัขก,กิ่งจอกพร้อมกับพูดว่าคินเสือเถอสหาย เมื่อสุนัขก,กิ้งจอกกินแล้วตัวจึงกินภายหลังสุนัขก,กิ้งจอกกัดชิ้นเนื้อชิ้นหนึ่งคายไว้ราชสีก็ถามว่าทำดังนี้เพื่อประสงค์อะไรสหายสุนัขก,กิ้งจอกก็ตอบว่าทาสีของข้าพเจ้ายังมีอยู่ชิ้นนี้จะเป็นส่วนของเธอราชสีก็กล่าวว่าเอาไปเถิด แม้ตนเองก็จะคาบเนื้อไปเพื่อนางราชสีแล้วก็กล่าวว่ามาเถิดสหายเราจักไปแหมเราจักไปบนยอดเขาไปยังที่อยู่ของนางสหายของเราแล้วก็พากันไปณที่นั้นให้หนางราชศรีกินเนื้อแล้วปรอบสุนักกิ่งจอกและนางสุนัขก,กิ่งจอกว่าตั้งแต่นี้ไปเราจะปฏิบัติท่าน แล้วนำไปยังที่อยู่ของตนให้สุนักกิ่งจอกสองผัวเมียอยู่ในถ้ำอีกถ้ำหนึ่งใกล้ประตูถ้ำตั้งแต่นั้นมาเมื่อราชสีไปหาอาหารก็ให้นางราชสีและนางสุนักกิ่งจอกนะฝอบทำตนเองก็ไปกับสุนักกิ่งจอกฆ่าเนื้อต่างชนิดทั้งสองตัวกินเนื้อด้วยกันณที่นั้นแล้วก็นำมาให้นางราชสีและนางสุนักกิ่งจอก เมื่อการเวลาผ่านไปนางราชสีก็คลอดลูกออกมาสองตัวแม่นางสุนักกิ่งจอกก็คลอดลูกออกมาสองตัวเหมือนกันสัตว์เหล่านั้นแม่ทั้งหมดอยู่กลมเกลียวกันเป็นอย่างทีอยู่มาวันหนึ่งนางราชสีได้เฉลียวใจว่าราชสีนี้ดูรักนางสุนัขก,กิ่งจอก และลูกสุนักกิ่งจอกเสียละเกินเ้ารอยราชสีนี้จะมีการเชยชมกับสุนักกิ่งจอกก็เป็นได้จึงรักกันถึงอย่างนี้ถ้ากะไรเราจะเบียดเบียนคุกครามให้สุนักกิ่งจอกนี้ไปจากที่นี้ให้ได้อ้าวท่านผู้ฟังลมเพชระหืงเกิดขึ้นมาใช่ตอนนี้ <c oughs> นะเพราะว่าเห็น เอ๊ะทำไมนางราชสีของเหล่านี้จึงไปรักลูกทุนัขก,กิ่งจอกนะนางทุนัขก,กิ่งจอกก็ดีเจ้าทุนัขกิ่งจอกก็ดีทำไมมันขอเคลียก็ลูกของเราเอ๊ะหรือมันจะมีอะไรน่นี่ลมเพชรหึงมันขึ้นมาท่านผู้ฟังจะก่อให้เกิดความเสียหายอย่างไรเนี่ยแมมแต่เวลาของเราไม่พอท่าแล้ววันนี้ท่านผู้ฟัง เวลาจวนเจียนใกล้จะหมดเวลาเสีแล้วเรื่องราวนะของคุณชาดกเนี่ยจะเป็นไปอย่างไรต่อไปเนี่ยก็คงจะต้องเอาไว้คราวหน้าและท่านผู้ฟังเพราะคราวนี้เวลาหมดก็คือหมดเวลานะก็ขอความสุขขอความเจริญความสวัสดีความมีปัญญาจงมังเกิดมีแก่สาธุชนผู้ใจบุญใจกุศลทุกคนทุกท่าน นคะรเจริญพร